ถ้าประเทศไทยเป็นนู่นเป็นนี่แล้วทุนนิยมโลกจะตายอย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะว่าไทยเนี่ยมันก็เป็นข้อต่อของทุนนิยมนะที่มีเทคนิคในการทำมาหากินแบบโลกนะครับเพราะงั้นทุนใหม่ที่สุดก็คือทุนเก็งกำไรนี่ใหม่ที่สุดถามว่าทุนทักษิณเนี่ย ใหม่กว่าทุนเก็งกำไรใหม่กว่าตลาดหุ้นตรงไหน ทักษิณดีไซน์เครื่องมือหากินที่ดีกว่าตลาดหุ้นตรงไหนบางคนก็ดีไซน์30 บาทรักษาทุกโรคดีไซน์สวัสดิการให้อย่างโน้นนี่นั่น 4-5 ถามว่ารัฐสวัสดิการ30 บาทรักษาทุกโรคมีประเทศอื่นที่เขาเป็นรัฐสวัสดิการทำได้ดีกว่าคุณทักษิณอีก นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ทุนใหม่รัฐสวัสดิการที่ทำสวัสดิการก็ไม่ใช่เป็นสวัสดิการที่ใหม่เอี่ยมของโลกเป็นสวัสดิการที่เพิ่งเริ่มต้นมีสวัสดิการที่ในยุคที่ประเทศอื่นเขาเป็นละเขาก้าวหน้าไปไกลแล้ว ก็ยังเป็นทุนเก่าอยู่ดีก็ยังอยู่ในยุคเดียวกันก็คือเป็นยุค ทุนเก็งกำไรก็คือใหม่ด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละนะครับทุนผูกขาดศักดินาเหนือรัฐเนี่ยเขาก็เล่นหุ้นข้ามประเทศได้ไกลแล้วนะครับไปฟอกเงินก็เป็นไปซ่อนเป็นนอมินีนะซื้อหรือทำธุรกรรมการเงินที่ไปซ่อนตัวอยู่ในต่างประเทศแล้วก็เอาทุนเหล่านั้นมาเทคโอเวอร์มาซื้อสินทรัพย์อะไรในประเทศไทยด้วยเทคนิคใหม่ๆคุณทักษิณก็ใช้เทคนิคเดียวกันแล้วมันจะใหม่กว่าตรงนั้นตรงไหนคือมัน เวลาทุนมันจะโค่นทุนเนี่ยมันจะต้องมีข้อดีที่เหนือกว่าในอดีตในยุโรปเนี่ยคือทุนเนี่ยมีข้อดีเหนือกว่าศักดินาเพราะทุนเป็นเจ้าของเครื่องจักรนะครับมีเป็นเจ้าของเรือเป็นเจ้าของเครื่องยนต์นะครับเป็นเจ้าของตลาดนะเป็นเจ้าของเทคโนโลยีก็เหนือกว่าศักดินาเขาจึงสู้ได้นี่เขาเรียกว่า ทุนต้องมี สิ่งใหม่ที่เหนือกว่าสิ่งเก่ามันจึงจะโค่นกันลงแต่ถามว่าคุณทักษิณมีอะไรที่ใหม่กว่า ทุนผูกขาดศักดินาเหนือรัฐนะ บ่อน้ำมันเขาก็มีมากกว่าตลาดหุ้นอะไรเขาก็ครองมากกว่าเทคโนโลยีเครื่องคอมพิวเตอร์เขาก็มีมากกว่าแล้วการออกไปหากินนอกประเทศเขาก็ออกไปหากินก่อนคุณทักษิณอีกนะครับเขาไปทำงานก่อสร้างเขาไปสร้างสวนน้ำโยกย้ายเงินนะครับเอาไปซ่อนไว้ในเกาะต่างๆนะครับที่ไปฟอกเงินไปอะไรเขาก็ทำมาก่อนทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาใหม่เอี่ยมกว่าเลยแล้วคุณจะเอาทุนใหม่มาอะไรอันนี้เพื่อจะชี้ให้ประชาชนเห็นว่า ทุนจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นความขัดแย้งหลักเลยก็คือว่าทุนผูกขาดศักดินาเหนือรัฐกับประชาชนผู้สูญเสียทั้งหมดแต่ว่าทุนที่อยู่ในระหว่างกลางๆเนี่ยเขามีด้านหนึ่งร่วมด้านหนึ่งขัดแย้งแต่ว่าไม่ใช่ว่ามีเครื่องมือคนละตัวที่จะแตกหักกันอย่างเด็ดขาดแต่ว่าในคำว่าทุนเก่าทุนใหม่เนี่ยมันจึงเป็นภาพที่ไม่ชัดนะครับต้องถามคำนิยามพอถามคำนิยามก็ไปด้านวัฒนธรรมมั่งด้านคุณธรรมมั่ง ด้านเมตตาธรรมมั่งคือเบลอไปหมดเลยนะครับว่ามันต่างกันไหนมันขัดกันไหนเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าในทุนจำนวน500กว่าคนนี่เหรอมีเครื่องมือใหม่อะไรเนี่ยคนในพรรคเพื่อไทย500คนเนี่ยที่สมัครสส500เขตเนี่ยหรือ400เขตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นในทุนเอาให้ไปเลยว่าเป็นในทุนทุกคนเลยเอา ถามว่าคนเหล่านี้มีเครื่องมือใหม่ เหนือกว่าทุนผูกขาดศักดินาเหนือรัฐตรงไหนก็เห็นไปซื้อหุ้นในบริษัทเดียวกันกับทุนผูกขาดศักดินาเหนือรัฐทั้งนั้น ใหม่ตรงไหนจะขัดแย้งอะไรกันตรงไหนแล้วจำนวนคนที่จะไปเปลี่ยนแปลงเขานี่พอเหรอ500คนพอไหมก็มากวักเรียกมาหลอกประชาชน มาช่วยหน่อยนะตามกฎเกณฑ์ประวัติศาสตร์นะมาช่วยนะไปสู้สู้สู้นะสู้เพื่อชนชั้นทุนเพื่อให้ประชาชนเนี่ย ไปหาตำแหน่งให้นะครับแล้วก็ชัยชนะก็กลายเป็นของชนชั้นทุนแล้วกันนะครับพวกคุณโง่โง่ก็ต้องให้ประชาชนไปตายบางคนก็บอกตายแล้วค่อยมาต่อรองประชาชนได้ตายครั้งเดียวนะครับตอนตายแล้วฟื้นขึ้นมาต่อรองไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนจะต้องเอาให้ชัดว่าประชาชนจะมุ่งหน้าต่อสู้เอาอะไรให้มันอยู่ภายในกำมือของประชาชนนะครับเชิญครับคุณสุรวิทย์ครับ
ประเด็น ทุนโลกาภิวัตน์ อยากให้อาจารย์ปัญญานะครับอธิบายนะว่าที่อาจารย์ทรงรักพูดเมื่อกี้ก็เห็นภาพนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วไอ้ทุนใหม่ที่ซึ่งหมายทุนของคุณทักษิณเนี่ย กับทุนศักดินาเหนือรัฐเนี่ยมันก็หากินโดยเครื่องมือตัวเดียวกันวิธีการเดียวกัน หนำซ้ำไอ้ทุนศักดินาเหนือรัฐเนี่ยหากินแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ เขาเอาเงินไปซ่อนต่างประเทศนะฮะ เรียกว่าเข้ากองทุนนู่นเข้ากองทุนนี่ ไปตั้งนานแล้ว คุณทักษิณเพิ่งมามีดาวเทียมก็ ร่ำรวยนี่ก็เพิ่งเรียนรู้ตรงนี้มาไม่นานเท่านั้นเอง ทีนี้ไอ้ทุนโลกาภิวัตน์เนี่ยอาจารย์ ฟังชื่อแล้วมันเหมือนทุนที่ดีมีคุณธรรมของโลกเนี่ย ตอนนี้เขาหากินกันยังไงครับหากินกันไปถึงไหน แล้วเราเนี่ยที่เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าถ้าหากวันหนึ่งอำนาจเป็นของประชาชนจริงๆ กองทุนชาวนากองทุนสวนยางนะ ธนาคารกรรมกรเนี่ยอยากจะไปหากินแบบนั้นนะบ้าง มันจะเป็นไปได้ไหมระบบการเงินของโลกเนี่ย ธนาคารตอนนี้มันคือเราเงินไปฝากแล้วได้กินดอกเบี้ยกับประชาชนที่ไปกู้ มันกินแค่นั้นเหรอพวกกองทุนเหล่านี้ เรียกว่าเป็น ความก้าวหน้าของกองทุนโลก ซึ่งจะมาหักล้างกับคนที่บอกว่าทุนเก่ากับทุนใหม่มันสู้กันเนี่ย มันเป็นยังไงเชิญอาจารย์ปัญญาครับ
ครับ ก็ผมจะลองพยายามดูนะ คือตรงนี้มันอยากจะให้เริ่มความเข้าใจจากตรงนี้ก่อนนะฮะ ก็คือเริ่มจากเรื่องของ ยุคแรกของทุนเนี่ยนะก็คือในยุคเรื่องของการผลิต นะ ที่ไม่ใช่เป็นเพียงการผลิตเพื่อกินเพื่อใช้ เพราะว่าในยุคศักดินาทั้งยุโรปทั้งเอเชียทั้งไทยอะไรเงี้ยนะทั้งหมดเนี่ย ในช่วงยุคศักดินาหรือ feudalist ของเขาเนี่ยนะครับ เป็นการยุคที่เป็นยุคที่มีการผลิตเพียงเพื่อกินเพื่อใช้เพื่อการแลกเปลี่ยนเล็กน้อยไม่ได้เป็นหลัก ใช้เพื่อกินเพื่อใช้เป็นหลัก และมีการขูดรีดทางเศรษฐกิจนะขูดรีดเนี่ยเราจะใช้ในนิยามทางเศรษฐกิจ มีการขูดรีดที่นอกเหนือ จาก การขูดรีดทางเศรษฐกิจหมายความว่า เกณฑ์คนไปทำงานก็ทำงานฟรี นะไม่มีค่าจ้างเนี่ยคือถ้าเกิดมีค่าจ้างเนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่าขูดรีดแรงงาน อันนั้นก็คือการขูดรีดในทางเศรษฐกิจ แต่ในยุคศักดินาแล้วเนี่ยไม่มีการขูดรีดเรียกว่ามีการขูดรีดนอกเหนือระบบเศรษฐกิจ นะไม่มีค่าจ้างไม่มีผลตอบแทน ไม่ไปทำตาย นะฮะ ก็คือพวกทาสพวกไพร่อ่ะ ของไทยก็ต้องก็ใกล้ๆจะมาเลิกกับอีตอนไอ้ร.5นี่แหละนะ ใครที่อยากจะผมดูเนี่ยผมดูในโทรทัศน์เนี่ยที่เขาออกข่าวอย่างเนี่ยนะครับมีสกู๊ปข่าวอะไรเนี่ยอยากคืนความสุขสู่สังคมไทยเหมือนยุคก่อน ผมก็เลยตั้งคำถามให้ตกลงจะเอายุคก่อนสมัยไหนอะ เอายุคก่อนเลยร.5ไปไหม นะ มันไม่ได้มีความน่าลื่นอภิรมย์นะเพราะว่ามันเป็นการขูดรีด ที่นอกเหนือระบบเศรษฐกิจ ทีนี้หลังจากที่ ได้มีการพวกนี้ไม่ใช่อยู่ๆปล่อยนะครับ ก็ได้มีการต่อสู้หักล้างกัน ระหว่างกลุ่มคนที่เริ่มเข้าสู่ ผลิตเพื่อแลก เปลี่ยนผลิตเพื่อการค้า จึงเป็นยุคที่เรียกว่ายุค merchandise นะคือยุคการค้าการค้าเกิดเป็นแหล่งอาจารย์ทรงลักษณ์เคยพูดไปหลายทีละนะ ทีนี้พอจากตรงนี้ปั๊บเนี่ยก็เริ่มขยับมาสู่นะ การผลิตนะเพื่อจำหน่าย คือไม่ได้คือทำได้มากเกินกว่าที่จะเก็บไว้ใช้เองก็มีการขาย ทีนี้การขายปั๊บในยุคนั้นก็เกิดมีการเก็งกำไรมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว การเก็งกำไรในยุคนั้นก็เป็นการเก็งกำไรเรียกว่ายุค primitive เลยนะ <laughs> ยุคบุพกาลเลยนะของทุนนิยม ก็คือทำมาแล้วเนี่ย สมมติว่าทำจอบได้ตีมีดมาได้เล่มหนึ่งช่างเหล็กตีมีดได้เล่มหนึ่ง นะพอตีมีดได้เล่มที่สองตีมีดได้เล่มที่สามปั๊บเนี่ยก็มานั่ง กะเกณฑ์ว่าไอ้มีดเล่มนี้เนี่ยตีมีดหนึ่งเล่ม เท่ากับว่าใช้เวลา3 ชั่วโมงซึ่งจะต้องถ้าเบื่อเวลา3 ชั่วโมงนี้ไปนั่งเฝ้าหมูป่า นะจะยิงหมูจะจับหมูป่าได้หนึ่งตัว นะมันก็เอาตรงนี้มาเขาเรียกว่ามาทำการประเมินประมาณ แต่ในยุคนั้นเขาเรียกว่าเอาไปเก็งกันว่าตีมีดหนึ่งอันเนี่ยนะมันจะต้องมีค่าเท่ากับหมูป่าหนึ่งตัว จึงเกิดมีการแลกเปลี่ยนในลักษณะนี้เกิดขึ้น การเก็งกำไรก็จึงเกิดมาจากเรื่องตรงนี้ก็คือกะไว้ว่ามันสมควรเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับสิ่งที่ตัวเองลงแรงลงไป นะ หรือคนทำนาโอ้ยตั้ง3 เดือนกว่าจะได้ ข้าวถังนี่จะเอาไปแลกสักเท่าไหร่ดีวะ ก็คือการคิดประมูลตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็บวกกับต้องเก็งไว้ด้วยนะว่าตัวเองจะได้กำไรเท่าไหร่คุ้มไม่คุ้มนะฮะ พอก้าวล่วงเข้ามาถึงยุคใกล้ๆนี้ยุคปัจจุบันนี้ก็ได้นะ โดยส่วนใหญ่แล้วพวกเราจะเข้าใจคำว่าเก็งกำไรหมายความว่า ยกตัวอย่างเช่นทองคำ ไปซื้อทองแท่ง สมมติในช่วงหนึ่งนะในช่วงเดือนพฤศจิกา ราคาทองแท่งอยู่ที่ 20,000 บาท แล้วก็กะไว้ว่าเดี๋ยวมันตรุษจีนนะกุมภา นะมันน่าจะขึ้นไปเป็นสักจาก 20,000 จะไปเป็น 22,000 21,000 นะ ก็คือซื้อไว้ตอนนี้เพื่อเก็งเอาราคาข้างหน้านี่คือการที่เรียกว่าเก็งกำไรแบบปฐมภูมิ นะตะกี้แบบ แกนเก็งกำไรแบบโบราณโบราณเลยนะเป็นยุค primitive เลยนะ ต่อมาเนี่ยก็คือการเก็งกำไรแบบปฐมภูมิคือซื้อมากักตุนเพื่อกะเก็งไว้ว่าราคามันจะขึ้น นี่ก็เป็นยุคก็เป็นการเก็งกำไรในยุคสมัยนี้ด้วยนะซึ่งคนที่เขาเล่นทองเขาก็พอจะรู้กันแล้วนะเล่นทองรายย่อยนะไม่ใช่เล่นทองรายใหญ่เล่นทองรายใหญ่เขาไม่ได้ไปซื้อทองคำแท่งมาเก็บเขาซื้อแค่ใบมาเก็บแล้วก็จบกันละ ทีนี้มาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ วันนี้ที่เราอธิบายว่านะ โลกใบนี้ทั้งใบ โลกใบนี้ทั้งใบ นะ มันพัฒนาไปเป็นทุนผูกขาด ที่อยู่ในขั้นตอนสูงสุดคือการเก็งกำไรแล้ว มันก็ต้องยกหาตัวหนึ่งมายกเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปพูดทั้งหมดได้นะทั้งหมดทั้งส่วนเพราะว่า มันจะกินเวลาที่เนิ่นนาน มันจะกินเวลาที่เนิ่นนานเมื่อมันจะกินเวลาที่เนิ่นนานนะผมก็ขออนุญาต ยกสินค้าขึ้นมาตัวหนึ่งนะให้เป็นแนวในการมองคือการพูดตรงนี้ให้มองในแง่ของ concept และโครงสร้างนะครับส่วนในแง่การลงลึกในหลักทั้งหมดนั้นนะก็ มันจะกินเวลามากเกินไปและละเอียดเกินไปแล้วก็ ยังไม่เห็นถึงความจำเป็นนะครับ ก็คืออย่างนี้เราจะยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่ง ซึ่งจะเป็นจุด สูงสุดนะในยุคเก็งกำไรนี้ ที่เราว่าเป็นจุดสูงสุดของมันก็คือ การเก็งกำไรเนี่ยเกิดขึ้น ในตลาดทุนตลาดหลักทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินอย่างหนึ่ง นะเรียกว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ซึ่งพัฒนามาจากเรื่องของในยุคตั้งแต่ยุคพาณิชกรรมคือ ยุคพาณิชกรรมขึ้นมาเนี่ย พอพัฒนาขึ้นมาแล้ว จนกระทั่งมีธนบัตร นะมีเงินตรานะพอมีเงินตราแล้วก็มีการธนาคาร นะพอมีการธนาคารแล้ว บ้านเราเนี่ยนะครับ จะรู้จักธนาคารแค่ประเภทเดียว นะ ธนาคารทุกธนาคารที่ตั้งในบ้านเราที่เป็นธนาคารเชื้อสายไทยเนี่ยนะไม่ใช่ธนาคารต่างชาติที่เพิ่งมาลงอะไรกันเนี่ยนะธนาคารในบ้านเราที่เป็นธนาคารเชื้อสายไทยนั้น 100% เต็ม เป็นเพียง commercial bank หรือธนาคารพาณิชย์ นะ ที่มีหน้าที่เก็บออม นะเก็บออมนะ เรียกว่าอะไร รับฝากนะรับฝากและให้กู้มีรายได้จากการให้กู้ นะ แล้วก็ มีสถานะทางการเงินเพิ่มขึ้นจากการรับฝาก เวลา คนที่ทำธุรกิจ ก็ เดิน กระแสบัญชีกันเพื่อที่จะสร้างเครดิต เครดิตเกิดมาจากบัญชีเงิน และก็ทรัพย์สิน ทีนี้ เวลาที่เขาจะขยายกิจการหรือประสบปัญหาอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาก็จะไป ดึงประเภททำโอดีบ้าง หรือถ้าเผื่อต้องการขยายแล้ววงเงินไม่พอก็เอา ทรัพย์สินที่มีไปวางไว้นะไปวางไว้นะ ถึงจะได้เงินออกมาบริหารธุรกิจหรือขยายธุรกิจของตัวเองต่อแก้ไขปัญหาต่อไป นี่เป็นการทำงานของธนาคารในประเทศไทย และเป็นสิ่งที่คนไทยรู้จักกันมาเป็นร้อยปีก็รู้จักกันในรูปแบบนี้ แต่ทีนี้ การเงินนะในส่วนที่เราเรียกว่าจะหยิบยกมาเป็นตัวอย่างในเรื่องสินค้าเอาเรื่องสินค้าทางการเงินนี่มาเป็นตัวอย่างเนี่ยก็เพราะว่า ในปัจจุบันนี้เนี่ย โลกทั้งใบนี้มันเข้าสู่ทุนผูกขาดแล้ว เมื่อมันสู่เข้าทุนผูกขาดแล้วเนี่ยเข้าสู่ยุคทุนผูกขาดทั้งหมดแล้วเนี่ย สินค้าทางการเงินทั้งหลายก็ถูกรวบยอด เข้าไปสู่การเป็นผูกขาดเช่นเดียวกัน เงินเยอะๆมากมายเหล่านี้นั้นเมื่อถูกรวมกันเข้าไปมันก็กลายเป็นลักษณะของกองทุน หรือธนาคารต่างๆก็ไม่ได้มีแค่ commercial bank หรือธนาคารพาณิชย์ มันกลับไปเป็นกลายตัวและพัฒนาไปเป็น investment bank หรือธนาคารเพื่อการลงทุนบ้านเราเพิ่งเริ่มนะหรือ private bank ก็คือธนาคารเพื่อการจัดการทุนโดยเฉพาะ นะอันนี้บ้านเรายังไม่มี นะ หรือธนาคาร